สวัสดีค่ะ วันนี้ได้เสื้อคลุมใส่วิ่งก็ได้ ของ Just Do It Nike Just Do It สวยรุ่นเนี้ย เหมือนผ้าร่มเนี่ย แต่ว่าไม่ใช่ผ้าร่มนะ กัน UV ได้ใส่กันร้อนกันหนาวก็ได้ แต่ว่ามันไม่หนาตรงนี้ ก็จะเป็นมือใส่วิ่ง แต่เราไม่ใส่วิ่งแล้วใส่คลุมสวยดี ถ้ามันยาวเกินเราก็พับเข้าข้างในก็ได้ เดี๋ยวจะมาดูกันนะคะ นี่ข้างหลังก็จะเป็นป้าย ยี่ห้อของเขาเขียนคำว่า Just Do It Nike Just Do It ตรง ตรงท้ายนี่จ้ำนี่ ไม่ได้จ้ำเยอะนะคะ ข้างหน้าก็จะมียี่ห้อตรงนี้ มาดูข้างในกันนะคะ ข้างใน อันนี้เป็นรุ่นไซส์ S นะ Made in Vietnam Made in Vietnam ตรงตรงเนี้ยก็จะ Nike หมดเลย ตรงคอเนี่ย เนี่ย แล้วก็จะมีช่องกระเป๋าข้างในด้วย สองข้างเลยข้างในนี่ ก็จะมาดูป้ายยี่ห้อเหมือนกัน จะเป็นข้างหน้านี่ก็จะเป็น Made in Vietnam หนึ่ง เป็นภาษาเกาหลีสอง ภาษาญี่ปุ่น สาม สี่ แล้วก็อันที่ห้าเนี่ยก็จะเป็นยี่ห้อของเขา แล้วเขาก็จะบอกรุ่น Sportwear ไซส์ S เนี่ยรหัสอะไร เนี่ยค่ะ เดี๋ยวมาลองใส่กันดูนะคะ เนี่ยค่ะ อ๋อ ใส่แล้วเท่มากเลย ใส่เป็นเซตแล้วเท่มากเลยเนี่ย สวยด้วย แขนเขาใช่ไหม อันนี้ไซส์ S นะคะ เราไม่ได้คนตัวเล็กนะ ปกติมาตรฐานเราใส่ไซส์ M แต่ของ Nike เนี่ย Adidas เนี่ยเราเอามาใส่เป็นไซส์ S ถ้าใส่วิ่งกันแดดอะไรเงี้ย แขนก็จะประมาณนี้ ถ้าใส่เท่ๆแล้วพับแขนเก็บข้างในก็ได้ พับไอที่ข้างในมันจะเป็นยืดๆอย่างนี้นะคะ ที่ที่คุมมือเนี่ยค่ะ พับเก็บข้างในก็ได้ เนี่ยมันจะเป็นยี่ห้อตรงนี้ แล้วก็รูดซิป รูดก็ได้ไม่รูดก็ได้ เป็นแบบซิป เห็นไหมเท่ กระเป๋า มีกระเป๋าข้างด้วย กระเป๋าข้างเป็นซิปนะคะ ใส่เป็นเซ็ตกับกระโปรงนี่เท่มากเลย หรือเสื้อเอวลอยก็ได้ เห็นไหมแมทกัน Nike ตรงนี้ Nike ตรงนี้ ข้างหลังค่ะ Just Do It Just Do It ค่ะ Just Do It เห็นไหมคะ เท่เลยค่ะ